นอนต่อไม่ไหว ไม่ใช่ไม่ง่วงนะครับ แต่มันหิว <laughs> หิวมาก นี่ก็ ที่อุ้ยบ่ายโมงอะ ต้องหิวอยู่แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ ทานข้าวกันอยู่นะฮะ หรือบางคนอาจจะทานเสร็จไปแล้วนะครับ <laughs> ใต้คลิป เอาให้ใครครับป้านม
เอาให้ตัวเล็กไง
อ๋อ อาหารมื้อเที่ยงของผมก็คือกะเพราหมูไข่ดาวนะครับ ง่ายๆ แต่ได้เรื่องทุกครั้ง อร่อย
โดมมีน้ำพริกกะปิไหมคะ
อะไรนะครับ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิอ๋อยังยังดีกว่าครับพี่นม แล้วก็มี แกงจืดเยื่อไผ่ กระดูกหมูนะครับ อร่อย เคยไหมเวลาหิวมากๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ กินข้าวคำใหญ่ๆอ่ะ มันจะสะใจมาก แล้วเครื่องต้องครบสมมติว่ากะเพราหมูไข่ดาวก็ต้องมีไข่ดาว มีกะเพรา มีมีมีตัวหมู มีใบกะเพรา มีพริกหน่อยพริกที่เขาใส่มา แล้วก็ข้าว เนี่ย คำสักประมาณเท่านี้ โหสะใจ มันเต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวกินเสร็จจะพยายามไปนอนอีกทีครับเผื่อจะหลับ ตอนนี้ไม่มีแรงเลย เดี๋ยวนี้ร้องเพลงไม่ไหว เจอกันงานFatครับ